สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอยแยกเนาะฮานอยแยกนะคะ ก็ อาจจะพอไปวัดไปวาได้อยู่นะคะ กับดูแนวทางทิศทางเลขก็ดีนะคะ แอดว่าตรงเลขเด่นนะคะ อย่างเช่นวันนี้เนาะ456นะคะ456แอดมันชนกันอยู่3นอยนะคะนอยกาชาดนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะคะถือว่าเป็นตัวเด่นมาให้นะฮานอยเลยเนาะ แล้ววันนี้456รันทุกกระดานเลยนะคะแอดว่าโอ้ เราก็หาจับเอาที่ตัวเด่นที่มันชนกันมาวิเคราะห์กันดูค่ะทุกคน แอดว่าเป็นแนวทางที่โอเคอยู่นะคะถึงตัวเจาะจะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แต่ว่าเราเอาตัวเด่นมาเราก็จะได้รู้ทิศทางว่าหวยไปทางไหน แต่ว่า วันนี้เบอร์ลาวจังเลยค่ะ โอ้ยลืมกันเรียง มากันรอบปกติเนาะดันไปนู่นค่ะเวลาพัฒนา เอามาดูกันนะคะเราเข้าอุ้ยหน่วยกาชาดปังมากค่ะกาชาดกับหน่วยกิจนะคะ557นะคะ557 56นะคะเข้าทั้งตัวเจาะตัววิ่งลูดนะคะตัวเจาะตัววิ่งลูดสีเด้งเลยนะคะ ฮานอยกิจก็เข้านะคะทั้งตัวเจาะตัววิ่งลูดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะนั่น7 4 9โอ้3ตัวเลยตัวนั้นเนาะ จับแบบไว้นี่นะ แล้วก็9363นะคะ9363ถ้าไปแต่ตัวเจาะก็ต้องกลับหัวนะคะโอ้ถ้ากลับหัวได้เด้งได้แอดกลับด้วยค่ะ ได้หมดเลยได้นี่4 5เด้ง แอดลองของค่ะ นี่ก็ได้56นะคะนี่ก็ได้9363นะคะ6กับ9ปัญหาโลกแตกมากค่ะ น้อยพิเศษตายนะคะน้อยพิเศษนะคะ มี85มันมา84เนาะโอ้ยเราเอานอยกาชาดนี่ทุกคน เอาแนวทางนอยกาชาดไปเล่นทุกนอยนี่ หาจับ อันไหนอันนึงเนี่ย สังเกตดูค่ะสังเกตลองหาจับไปเล่นดูแอดว่าปังอยู่ดินี่ ใครสังเกตได้ก็เอาละค่ะตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะ ฮานอยสามัคคีนะคะนอยสามัคคีนอยสามัคคีเข้าไปที่ไอตัวเด่นหลุดนะคะตัวเด่นมาก46251นะคะตัวเด่นหลุดค่ะมี3ตัวเนาะนอยสามัคคีแต่ว่าตัวเจาะเข้าไปที่62นะคะแต่ว่ามันไม่เข้าเพราะว่าเรามี92เนาะ นอกจากจะไปพลิกแพงเอานะคะ ถ้าไปกลับหัวเอาใช่ไหมก็จะได้1หน่อย2หน่อย3หน่อยเนาะตัวเจาะเนาะถ้ากลับหัว9นะคะแล้วก็เข้านอยปกนะคะเข้านอยปก อันนี้เข้าแค่ตัวเด่นนะคะตัวเด่นตัววิ่งลูดนะคะตัวหลังนี่56 10503 นะคะ ไม่รู้ว่าใครได้ไปดูสูตรรวมไหมนะคะ เพราะว่าแอดทำสูตรเด็ดมาได้5งวด 6งวด แล้วงวดวันนี้วันที่7นะคะ 7งวดติด พรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ เพราะว่ามัน7วันติดแล้วนะคะ 7วันติดที่ได้เน้นๆเลยนะคะ 2คู่ ที่แอดเขียนว่าตัวกันนั่นแหละค่ะ มันเขียนอย่างอื่นไม่ได้เขียนอย่างอื่นมันหลุดค่ะแก้เคล็ดด้วยการเขียนว่าตัวกันเอานะคะ เข้าเฉยทุกคน ลองพรุ่งนี้ก็ลองไปดูกันนะคะพรุ่งนี้แต่ว่าเลขแอดเห็นเลขแล้วมันน่ากุ้มใจอยู่ค่ะพรุ่งนี้ รอฟังแอดอธิบายดูค่ะหวยฮานอยนะคะ นี่เห็นไหมจับทิศทางหวยนะคะที่เห็น4 5 6มาทุกกระดานเลยนะคะนี่5 6ใช่ไหมคะนี่5 5 5 6นี่ก็มี4มี6นะคะนี่มี4เนี่ย4 5 6เนี่ยมาทุกกระดานเลยค่ะนี่4 6นี่5นี่เห็นไหมคะ4 5 6คุมหมดเลยนะคะนี่แล้วก็4 5 6เรามันมาชนกันเนาะนี่ นี่แหละค่ะแนวทางหาศึกษาเอาแถวๆนี้แหละทุกคนโอ้ยแต่นอยรวมปังได้วันนี้นอยรวมกวาดเรียบเลยค่ะตัวเจาะแล้วแต่อารมณ์เนาะหวยแอดก็ FC บอกตามไม่ถูกเลย เอาใส่ละหวยแบบนี้โอ้ยซื้อ2คู่ตัวกันของแอดนั่นทุกคน ถูกก็ถูกแล้วเนาะ2คู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้ดู เดี๋ยวแอดจะทำคืนนี้แหละพรุ่งนี้เลขต่ำค่ะพรุ่งนี้เลขแปลกๆแอดกลับหัวให้เลยนะคะ เอ้าบางอันก็ไม่ได้กลับ มันไม่กลับแล้วมันไม่ขัดใจ เหมือนทำหวยไม่เสร็จนี่ เอาให้แอดได้กลับสมใจแอดหน่อยค่ะ ลายตายแล้ว FC บอกเผื่อหากลับเอาหากลับเอานะคะทุกคน แอดก็อยากกลับนะอยากเขียนอันนี้แหละค่ะทำให้ดูค่ะเป็นแนวทางนะคะ มาดูกันนะคะฮานอยแยกของงวดประจำวันพฤหัสที่28เนาะเด่นนอยกาชาดนะคะ3 4 5นะคะ36 37 38นะคะ46 47 48 56 57 58นะคะนอยกิจนะคะนอยเฉพาะกิจ42 43 44นะคะ52 53 54 62 63 64ไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้นะคะเบิ้ลน่าจะกระจายเลยค่ะวันพรุ่งนี้เนาะวันพรุ่งนี้ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของนอยพิเศษ 456 นะคะ 456 48 49 40 58 59 50 68 69 60 ก็กลับหัวเอานอยพิเศษไม่เข้ามา2วันแล้วนะคะ ไม่เข้ามา2วันแล้วสำหรับตัวเจาะเพราะว่าแอดตายนี่แหละค่ะ อุตส่าห์ไปตัวเจาะนอยพิเศษนะคะ ได้นอยกาชาดแล้วก็นอยกิจนะคะ แล้วก็ว้ายลองของอีก ตายค่ะ2วันแล้วนะคะนอยพิเศษแอดลองของ2วันแล้วค่ะ ตายค่ะ เด่นนะคะ เด่นนะคะนอยสามัคคีนะคะ 15 16 17 นะคะ 25 26 27 35 36 37 นะคะ ทุกคน ตัวเจาะเนาะ นี่ อันนี้นี่ แปลกๆเนาะ หวยมันอยู่ที่ระหว่าง 901 นะคะ กับ 43456 แสดงว่าพรุ่งนี้ 78 น่าจะหายแล้วหรือเปล่านะคะ เอามาดูกันนะคะ เด่น 901 นะคะ รอบปกติ 901 ค่ะ ปกติ 901 นะคะ แต่ว่ารอบปกตินี่สำหรับตัววิ่งลูดนี่ตัวเด่นนี่เจ๋งอยู่นะคะ แอดว่ายังไม่เห็นมันหลุดเลย 93 94 95 นะคะ 03 04 05 นะคะ 13 14 แล้วก็ 15 นะคะ รอบ VIP นะคะ ให้ไปที่ 901 นะคะ 901 คือชนกันกับรอบปกติเนาะ 98 99 99 เบิ้ลนะคะ 99 ก็ต้องกลับหัวเป็น 66 อีกแหละ เอาพิจารณากันดูนะคะ 98 99 90 นะคะ 08 09 00 18 19 10 นะคะ โอ้ วันนี้มันออก 3050 ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่น่าจะไกลจากแถว 10 เนาะ จากการที่แอดวิเคราะห์ดูสูตรนี้นะคะ พรุ่งนี้หวยน่าจะ 456 456 ชนกันแค่ 2 901 ชน 2 สูตร 1 2 3 โอ้ย หวยต่ำได้ทุกคน พรุ่งนี้หวยไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่าตัวประกบอาจจะมาสูงก็ได้ค่ะ ไม่ตัววิ่งรูดไม่น่าจะสูงค่ะ ดูจากที่นี่แล้วนะคะ แอดว่าตัววิ่งรูดไม่น่าจะสูง ถ้าสูงก็น่าจะเป็นตัวที่เอามาประกบนะคะ ที่จะตัววิ่งรูดก็หมายถึงพวก โอ้ มันก็ได้ทั้งหมดนี่หว่า เนาะ อาจจะ 1 อย่างนี้ประกบ 9 อย่างนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ พรุ่งนี้ 1 เด่นได้นี่ 1 2 3 มันก็เด่น 0 น่าจะ 901 แหละแอดว่า เอาไปพิจารณากันดูค่ะ มาวิเคราะห์กันดูนะคะ แอดก็ทำให้ดูเป็นเพียงแนวทางเนาะ ทุกคนก็เอาไปพิจารณาดูกับสูตรตัวเอง เอาไปเทียบกันดูค่ะ หลายๆสูตร หลายๆแนวทางเนาะ จะได้เอาไปพิจารณา โอ้ย เรียนจบกันมานี่คิดหวยกันหัวแตกเลย เอาพิจารณากันดูนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ มันเป็นเพียงแนวทางเนาะ ถ้าชอบก็ลองพิจารณากันดู ถ้าไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางค่ะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ถ้ามีตัวเน้นตัวอะไรดีๆมาฝากแอดก็จะบอกเนาะ ไม่หวงค่ะเลข ลองเอาไปพิจารณากันดู สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ